อ่ะ
เอา
ทีนี้ไปกันที่ประเด็นข่าวต่อไปค่ะคือบอกว่าเกิดเหตุสามคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์ใช้ปืนโซ่กระบอกกระหน่ำยิงรถขนเงินบริษัท G จี ซี เอส ที่กำลังนำเงินไปเติมตู้ เอ ที เอ็ม ที่เชิงทะเล
อืม
และสนามบินภูเก็ตขณะภายในรถมีเงินสดมากกว่าสิบล้านบาทค่ะ
โอ้ร้อยนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาครับเวลาที่ห้าวันเย็นสิบเจ็ดนาฬิกาพันตำรวจโทวัชรพงษ์พลายพันธ์พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทะล่างจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
ได้รับแจ้ง ว่านายธนุพลนายธนพลชูประสูติอายุยี่สิบแปดปีอยู่บ้านเลขที่ห้า ร้อยสิบเจ็ดทับสี่หมู่หนึ่งตำบลบานเกาะอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
หัวหน้าชุดรถขนเงินของบริษัท จี ซี เอส Cash Cash Solution ประเทศไทยจำกัด ทุกคนรายรอบยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดใส่กระจกหน้ารถได้รับความเสียหายบนถนนเทพสตรีเข้าออกนอกเมืองทางโค้งหน้าศาลเจ้าท่าเรือหมู่ที่สามตำบลศรีสุนทรอำเภอท่าล่างข้อเดินทาง
ค่ะ
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยหลังรับแจ้งครับจึงได้รายงานในพันตำรวจเอกกฤตภาสเดชอินทรโซนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าล่างทราบก่อนเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยร้อยตำรวจโทปรีชารักจันทร์รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่าล่างและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าล่างที่เกิดเหตุครับพบรถยนต์ตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนซวแปดสองแปดแปดกทมกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ค่ะ
โดยบริเวณกระจกด้านหน้ารถซึ่งเป็นกระจกนิรภัยกระจกกันกระสุนนะ
ค่ะ
หน้าประมาณหนึ่งนิ้วมีร่องรอยถูกยิงโดยกระสุนปืนไม่ทราบขนาดจำนวนแปดนัดแต่ส่วนอื่นๆของรถไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด
ค่ะจากการสอบสวนนายจิริยะแซลิมค่ะพี่หน่วยพนักงานขับประตูขนเงินดังกล่าวบอกว่าตัวนี้และก็นายสราวุธนูชูเนี่ยค่ะเป็นพนักงานของบริษัทดังกล่าวนั่งมาด้านข้างโดยได้ขับรถคันดังกล่าวออกมาจากห้างเทสโก้โลตัสสาขารัศดาเพื่อที่จะนำเงินไปเติมในตู้
ครับ อืม
เอ ที เอ็ม ที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตและก็ที่นี่
ครับ
นอกจากท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตแล้วเนี่ยก็ที่บ้านบางเท่าตำบลเชิงทะเลอำเภอทะล่างด้วย
อืม
โดยภายในรถเนี่ยค่ะมีเงินสดมากกว่าสิบล้านบาทเมื่อมาถึงโค้งศาลเจ้าท่าเรือค่ะได้มีวัยรุ่นจำนวนสามคนขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดงดำไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนมาประกอบแซงปาดหน้าด้านซ้ายของรถห่างประมาณสามเมตรจากนั้นคนนั่งกลางและก็คนซ้อนท้ายชักปืนขึ้นมาจำนวนสองกระบอกแล้วก็กระหน่ำยิงใส่รถคันของตนเข้ากระจกหน้าแต่โชคดีรถคันดังกล่าวเป็นรถที่ใช้กระจกนิรภัยกันกระสุน
ครับ อืม อืม
ก่อนคนร้ายขับหลบหนีไปและได้ใช้นิ้วชี้มาที่หน้ารถลักษณะเหมือนโกรธแค้นมากและตนเองก็พยายามจะขับไล่รถจักรยานยนต์ของคนร้ายแต่ไม่ทันเนื่องจากการจราจรเนี่ยติดขัดมากค่ะ
อืม
ก็บอกว่านายจิริยะแซลิมเนี่ยค่ะและก็นายสราวุธนูชูให้การต่อเจ้าหน้าที่ในเบื้องต้นว่า ไม่เคยมีเรื่องหรือมีปัญหากับใครเลย จึงไม่ทราบถึงสาเหตุการถูกลอบยิงในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อตามหากลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดค่ะ
ครับแต่ว่าแหละถ้าแหละจากกล้องวงจรปิดนะนะ
จ้ะ
คนร้ายถ้ามันหยิบปล้นนะนะ
อ่า
มันไม่มาสามคน
นั่นไง
รถคันเดียวรถเครื่องก่อนเดียวซ้อนสามคนที่แบบปล้นเผือนมันมัน มันเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
มันกลางล่าง
มันมันเตี๋ยวมันเตี๋ยวแน่นั้นมันมันคือมันอัดเกินนั่นแล้วถึงไปสู้กับเผือนได้หรือนั่นแต่เผือนชวนมากับปลัดลงกัน
อ่า เรื่องก็ว่าเรื่องก็ว่าคนเดียวหายสองคนว่าตายสามคนยิ่งดี
ไม่จ่าย ถ้ามาสามคนอย่างน้อยคนหนึ่งคนหนึ่งต้องขับอีกคันหนึ่ง
อ่า
คอยคอยช่วยเหลืออีกสองคนอีกสองสองคนขับคนสอนทายคนแล้วก็ถึงกับยิงอันนี้คือก็เรียกยุทธวิธีในการปล้นกันอันนี้ไม่อันนี้จากอะไรในหนังกันนะไม่ใช่เดี๋ยวว่าเราชำนาญในการปล้นแล้ว
นี่กำลังกำลังกำลังจะตั้งคำถาม
เออเดี๋ยวกันหลังเราเดี๋ยวเราชำนาญในการปล้นแล้ว
เออกำลังจะส่งคำถามไปพอดีว่าพี่หน่อยจะไม่
พอโดยโดยก็จะจริงนะ
เจียวจานกำลังจะส่งคำถาม
เออคนเขาอีปล้นนี่รถเขืองสามคนมานี่ไม่ต้องไล่มักรถเขืองสามคนนี่มันขี้มันนักมันเสียเสียสู้เสียส่งได้ไง
หรือว่ามันมันบายอง
แต่อันนี้แต่อันนี้มันเบียดไปนี่แต่อันนี้มันถ้าเกิดคนกับรถตู้คนคนเงินนี่เกิดใช้วิธีการเบียดนี่อันนี้กูเปลี่ยวเสียลักลมลง
หรือว่ามันบายองมันเป็นวัยรุ่น
ไม่ ไม่รู้เป็นไปได้นั่นนะถึงว่ามันไม่ใช่ลักษณะของการปล้นหรอกนั้นมันมันกับมันก็ว่ากันต่อไปเป็นเรื่องของเจ้าที่ตำรวจเนาะ
ค่ะ